ตอนนี้นะคะหลายคนกำลังจับตามองเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาแย่งอาชีพคนไทยโดยเฉพาะชาวพม่าค่ะเขาบอกว่าในปัจจุบันนี้นะคะตามแผงขายของเนี่ยส่วนใหญ่แทบจะไม่เจอคนไทยเลยโดยเฉพาะตามตลาดแล้วก็ตามริมฟุตบาทเนี่ยมีเยอะแยะบางร้านก็มีคนไทยเป็นนอมินีอีกต่างหากและที่สำคัญพวกที่เข้ามาแบบนี้ยังมีปัญหาเกี่ยวกับความมั่นคงอีกด้วยโดยมีหลายคนนะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นบอกว่าจริงๆถ้าจะแก้ไขแบบจริงจังเนี่ยง่ายมากนะแค่เจอใครไม่มีบัตรอนุญาตก็เท่ากับว่าเข้าเมืองมาแบบไม่ถูกต้องแล้วก็ส่งกลับเขาไปเลยจริงๆไม่ต้องไปสนใจอะไรมากหรอกพวก ยู เอ็น หรือว่าสหประชาชาติเนี่ยพวกเงินงบประมาณต่างๆเราก็เอามาดูแลคนไทยแล้วก็เด็กไทยยังจะดีสักกว่าบางคนค่ะก็บอกว่าเนี่ยเห็นชัดเลยมีคนมาเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถืออยู่ในห้างบิ๊กซีโลตัสแล้วก็แมคโครอยู่ในสมุทรสาครนี่แหละลองไปคุยดูสิพูดภาษาไทยไม่ชัดสักคนบางคนค่ะก็บอกว่าไปตรวจตรงไหนคะช่วยมาดูหน่อยเถอะตอนนี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดละซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มีคุณเต้อาชีวะที่ได้ออกมาร่วมจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะบอกว่าตอนนี้จะมีการลากไส้ท่อน้ำเลี้ยง เอ็น จี โอ ที่ชักใยแก๊งพม่าเถื่อนทั่วไทยรวมถึงตอนนี้นะคะที่ได้มีการแชร์กันในสื่อโซเชียลว่ามีพวกพม่าเนี่ยรวมตัวกันอยู่แถวสวนหลวงเหมือนกับว่ากลุ่มนี้เนี่ยทางการไทยจะต้องรีบเข้ามาจัดการส่วนพม่าปากแซบผู้หญิงคนนั้นที่ออกมาพูดนะคะก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าสรุปเนี่ยสามีของเขาเป็นคนไทยค่ะแล้วก็เป็นหน่วยกู้ภัยด้วยมีลูกอีกสองคนโดยบางคนนะออกมาคอมเมนต์บอกว่าสงสัยคิดว่ามีสามีเป็นคนไทยแล้วจะได้สัญชาติไทยก็เลยกล้าด่าคนไทยบางคนนะคะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยพม่ากระจายตามต่างจังหวัดเนี่ยเยอะมากๆขอให้เข้ามาจัดการจริงๆด้วยเถอะบางคนค่ะก็บอกว่าเนี่ยเข้ามาทำงานอยู่โรงงานที่ท่ามะกาเยอะมากๆแถมมาขายของในเมืองไทยอีกต่างหากทำไมถึงปล่อยเอาไว้แบบนี้ยิ่งนานก็ยิ่งเกิดปัญหาภายในบางคนค่ะก็บอกว่าช่วยออกกฎหมายเอาผิดเจ้าของตลาดทีเถอะที่ชอบให้ต่างด้าวมาขายของให้เช่าตลาดให้เช่าตึกเปิดร้านจริงๆเนี่ยพวกนายจ้างก็มีส่วนเหมือนกันนะถ้าเกิดจะให้ใครเช่าแผงหรือว่าเช่าตึกหรือว่ารับมาทำงานควรจะต้องมีการตรวจสอบให้ดีก่อนไม่ใช่พวกนายจ้างก็เอาแต่เห็นแก่ตัวบางคนค่ะก็บอกว่าตอนนี้พวกแรงงานเถื่อนที่เข้ามาไม่ได้มีแค่พม่าเท่านั้นนะลาวกับเขมรก็เยอะเหมือนกันอยากให้มาตรวจดูหน่อยที่ตลาดบางใหญ่นนทบุรีมีพม่าเพียบเลยค่ะบางคนบอกว่าบางบอนนี่แหละตัวดีเลยเหมือนกับว่ามีคนคอยหนุนหลังด้วยนะบางคนค่ะก็บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแบบจริงจังบ้านเรือนจะได้อยู่เย็นเป็นสุขตอนนี้เหมือนกับว่าต่างด้าวเนี่ยมีเยอะมากเกินไปแล้วบางคนค่ะก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้มีคนพม่าแถวบ้านเขามาเซ้งร้านคนไทยแล้วก็จ่ายเงินให้ตำรวจเดือนละ ห้าพัน แล้วก็ยังมีจ่ายรายวันให้อีกวันละสามร้อยด้วยนะโดยพม่าที่ขายของอ่ะเขาบอกว่านั่นแหละคือการเสียภาษีให้คนไทยไปแล้ว บางคนก็บอกว่าอย่าปล่อยให้ต่างด้าวมาดำเนินกิจการใหญ่โตในไทย ควรจะมีการใช้กฎหมายแบบสิงคโปร์หรือว่าดูประเทศอื่นเป็นตัวอย่าง ทุกวันนี้มาดูที่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสายห้าเถอะ พม่าเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเยอะมากๆ อยู่ในเขตรับผิดชอบของใครก็ไม่รู้ บางคนค่ะก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้คุณเต้อาชีวะ ช่วยจัดการพวกนี้ทีเถอะ อยู่ไปก็หนักแผ่นดินค่ะ ซึ่งสำหรับตอนนี้นะปัญหาของชาวพม่าไม่ใช่มีแค่ในเมืองไทยเท่านั้นค่ะ เรามาดูกันทางด้านอินเดียเนี่ยเขาได้จัดการเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อินเดียกำลังสร้างรั้วกั้นพรมแดนตามแนวชายแดนที่ติดกับพม่าค่ะ โดยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้น เขาบอกว่าเป็นการตัดเส้นทางการค้า และจะส่งผลให้ราคาสินค้าในพม่าเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น โดยเขาบอกว่าหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชาชนชาวพม่าหลายคนต้องพลัดถิ่นฐาน และหลังจากนั้นการค้าที่ชายแดนตาโมโมเรที่เชื่อมรัฐมณีปุระของอินเดียกับสกายก็ถูกระงับไป โดยคนในพื้นที่ยังคงแลกเปลี่ยนสินค้ากัน แต่ว่าผ่านเส้นทางที่ไม่เป็นทางการ โดยอินเดียนั้นได้สร้างรั้วชายแดนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของอินเดียได้กล่าวในสัปดาห์ก่อน ว่ารั้วนั้นได้ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นระยะทางยาวถึง สามสิบ กิโลเมตรค่ะ ทำให้ตอนนี้นะมีนักวิจารณ์ต่างชาติได้ออกมาพูดว่าราคาสินค้าที่อยู่ในเมียนมาเนี่ยถูกปรับขึ้นหลังจากชายแดนแห่งนี้ ก่อนหน้านี้จะต้องพึ่งพาอินเดียสำหรับสินค้าขั้นพื้นฐานต่างๆ แต่ว่าหลังจากนี้คนในพื้นที่จะประสบปัญหาอย่างแน่นอน โดยมีผู้ที่พักอาศัยนะบอกว่ามีคนที่ต้องการจะข้ามชายแดนไปยังพื้นที่ที่ไม่มีรั้วกั้น แต่ว่าพวกเขาก็ต้องจ่ายค่าเดินทางที่สูงขึ้น ซึ่งหากรั้วชายแดนเนี่ยสร้างเสร็จสมบูรณ์ทำให้คนที่อยู่แถวนั้นจะต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างแน่นอน รวมถึงญาติสนิทที่อยู่ระหว่างสองฝั่งชายแดนก็จะไปมาหาสู่กันลำบากมากขึ้น โดยอินเดียนั้นมีพรมแดนติดกับพม่าเป็นความยาว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ โดยอยู่ในเขตรัฐมณีปุระ สามร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ซึ่งรัฐบาลอินเดียเขาทุ่มงบประมาณถึง สามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ในการสร้างรั้วชายแดนที่จะครอบคลุมระยะทางยาว ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ ซึ่งนี่เป็นเฉพาะในรัฐอรุณาจันทร์ส่วนในรัฐนากาแลนด์นะคะ จะสร้างรั้วความยาว สองร้อยสิบห้า กิโลเมตร และในรัฐมิโซรัมจะสร้างรั้วความยาวถึง ห้าร้อยสิบ กิโลเมตรค่ะ และไม่ใช่เพียงชาวพม่าเท่านั้นที่เดือดร้อนนะคะ เขาบอกว่าชาวอินเดียก็จะเผชิญกับความยากลำบากเช่นกัน เพราะจริงๆเนี่ยชาวเมืองของทั้งสองฝั่งเขตแดนมีประวัติการข้ามพรมแดนมายาวนานแล้ว ซึ่งเรามาดูหน้าทางด้านคนไทยหลายๆคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะบอกว่าคนไทยเนี่ยน่าจะทำแบบนี้บ้างนะจะได้ตัดปัญหาถ้าเกิดเจ้าหน้าที่บางส่วนเนี่ยไม่มีเวลามาดูแลเอางบภาษีแล้วก็ค่าธรรมเนียมที่พม่าเนี่ยเข้ามาทำงานในเมืองไทยนี่แหละเอามาสร้างทำรั้วกั้นไปเลยบางคนก็บอกว่าที่จริงเขาก็มีรั้วกั้นแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยอยากให้มีแต่คิดว่าคงจะยากเพราะว่าจะต้องใช้งบเยอะแล้วก็ระยะทางเนี่ยยาวมากๆเลยบางคนก็บอกว่าประเทศที่สมควรจะทำมากที่สุดก็คือประเทศไทยนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ฝั่งพม่าฝั่งเดียวค่ะแนะนำฝั่งเขมรด้วยค่ะบางคนก็บอกว่าสองฝั่งไม่พอค่ะขอแบบรอบด้านเลยดีกว่านะคะบางคนบอกว่าไทยเนี่ยมีพรมแดนติดกับสามประเทศที่มีช่องทางธรรมชาติหลายทางทำให้ต่างด้าวเนี่ยเข้าออกได้ง่ายเหมือนกับบ้านตัวเองเลยบางคนบอกว่าอยากให้ไทยทำบ้างจังน่าจะมีการทำแบบนี้นะหรือว่าคนไทยอาจจะใจดีมีเมตตามากเกินไปบางคนบอกว่าถ้าออกมาแนวนี้ชัดเจนเลยจีนก็กั้นแล้วอินเดียก็กั้นแล้วเพราะฉะนั้นพม่าจะไปทางไหนไม่ได้ยกเว้นประเทศไทยอย่างนี้ไทยก็รับเต็มๆเลยอะสิบางคนค่ะก็บอกว่าสิ่งนี้แหละที่สมควรจะทำนะคือหนึ่งความมั่นคงของชาติเลยแล้วก็คนในพื้นที่จะได้ไม่ต้องมาเอือมระอากับผู้ที่ชอบข้ามเขตแดนมาจีนก็ทำแล้วอินเดียก็ทำแล้วรัฐบาลไทยอย่าปล่อยให้พวกเขาเข้ามาหากินแบบนี้ทุกวันนี้ถึงดูวุ่นวายไปหมดจะต้องมีการดำเนินการแบบจริงจังสักทีบางคนค่ะก็บอกว่าในประเทศไทยเชื่อว่าพวกต่างด้าวที่กล้าเข้ามาทำไม่ดีเนี่ยเพราะว่ามีการจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ของไทยแน่ๆเลยตอนนี้คงจะพึ่งพาใครไม่ได้ภาคประชาชนต้องเป็นผู้ดำเนินการแล้วแหละแล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์เลยนะมาบอกว่าช่วยจัดการเรื่องนี้ให้จริงจังสักทีแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่ดำเนินการแบบจริงจังจริงๆเนี่ยปัญหาแบบนี้จะต้องจัดหนักคนไทยทุกคนคงจะไม่ทนอยู่แล้วแต่ว่าทำอะไรกันไม่ได้ก็เพียงเท่านั้นเองคนไทยทั่วไปที่เป็นชาวบ้านจะให้เขาทำอะไรได้ส่วนต่างด้าวที่เข้ามาเหิมเกริมในเมืองไทยพวกเขาก็เติบโตมากขึ้นทุกวันจนไปข่าวครึกโครมแบบทุกวันนี้แหละไม่รู้ว่าจะมีใครมองเห็นหรือเปล่าส่วนคนที่เข้ามาแก้ไขก็ต้องดำเนินการให้เด็ดขาดแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างจนทุกวันนี้เขาบอกว่าหลายๆเขตในกรุงเทพมหานครรวมถึงสมุทรปราการสมุทรสาครแล้วก็บางพื้นที่ของปทุมธานีก็มีแต่ต่างด้าวเต็มไปหมดเลยค่ะใครมีแนวคิดดีๆยังไงหรือว่ามีประสบการณ์ได้พบเจออะไรมาบ้างอย่าลืมมาร่วมกันแชร์ได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ